ทำไมเราต้องมาเปิดตัวในห้องน้ำอยู่เลยเพื่อน
เอ้าถ้าไปเปิดตัวข้างนอกมันก็รู้ดิอีกอย่างนะมันเป็น contractor
character หรือเปล่าเพื่อน
พวกเราคือขบวนการก่อกวนจำไว้ให้ดี
ไม่จำหรอกเปลืองสมอง
เฮ้ยบังอาจมานั่งโต๊ะพี่อ้วนเหรอ
คุณไม่ใช่พี่อ้วน
เออมันก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ
สาธุขอให้ขบวนการก่อกวนจัดการมัน
เปิดสวิตช์ได้ เฮ้ยยังไม่ได้เปิดทำไมมันเสียงดังได้วะ
ผมต๊อด
วันนี้ขบวนการก่อกวนกลับมาทั้งทีไม่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง เดี๋ยวหน้ากากคุณช็อตเหรอ
ใช่ไม่ได้ใช้นาน เฮ้ยชุดเดิมๆเดี๋ยวพวกมันก็จำได้ดิ
เรื่องชุดน่ะเหรอ ฟิงเป็นยังไงสงสัยเหรอว่าหมวกอะไว้ทำอะไร นี่ไงทำอย่างนี้
อุ้ยไม่ต้อง
พวกเรามาพร้อมกับปืนใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ทำยังไงเหรอไม่ยาก
อย่าเล่น
เฮ้ยเตรียมอัดจดหมายไปขู่มัน
อุ้ยยุคไหนไล่เขียนจดหมาย
อุ้ยอัดคลิปไหมครับพี่
แค่นี้ก็เรียบร้อยอัดจดหมายเรียบร้อยแล้ว ถามอะไรเลส
โอ้ยเราสะใจอยู่ไงกรีน
รู้
เจ้าสองตัวนี้มันร้ายจริงๆเนาะโล สวยสู้เจ๊แพรรี่ในเรื่องเขาไม่ได้เลยเว้ย
สวยตรงไหน เออแล้วเมื่อไหร่จะไปเรียนอ่ะ
อย่าขยันเลยหน้าก็ไม่ขยัน
อ้าว
ป้าเมานี่ตลกตลกจริงๆ
เอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะไปเรียนอ่ะ
อย่าขยันเลยหน้าก็ไม่ตลก
เออหน้าไม่ตลกหรอกเพราะหน้าสวย
ฉันพูดผิด
หลายทีแล้วนะหลายทีแล้วนะโทรบอกแม่มันดีกว่า
เฮ้ยไปโรงเรียนดีกว่าไปอย่าขี้เกียจเดี๋ยวโง่
เมื่อกี้ฉันยังชวนอยู่เลย
ไปไปไปนาซบิว ไปเร็ว
แทนที่ตอนเช้าจะได้อยู่บ้านดูการ์ตูนดูซีรีส์
บอกขี้เกียจ
เองนั่นแหละตัวขี้เกียจเลย พบกลุ่มรายปริศนาคืออะไรวะ
ดักกี้อย่าเปิด
พวกเราคือขบวนการก่อกวนจำไว้ให้ดี
ไม่จำหรอกเปลืองสมอง
เฮ้ย
มันเป็นใครอ่ะ
ไม่เจอหรอก
เฮ้ยขบวนการก่อกวนมันกลับมาอีกแล้วเหรอ ไหนว่าไงบ้าง มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาด้วยอะ
พบกับก่อกวนบลูเร็วๆนี้จำเอาไว้
มีตัวสีแดงด้วย
พบกับก่อกวน Yellow จำเอาไว้
เลสเลสของคุณเลส
เออนั่นแหละ เร็วนี้
เฮ้ย มันยังไม่หมดนะเลยคลิปนึง
เปิดเลยกี้เปิดเลย
ไหนมันว่ายังไงดูซิ
เตรียมตัวหนาวได้เลย
ผมรอด
เอ้า นี่เราไปขู่มันนะเนี่ย จะกลัวไหมอ่ะ
เฮ้ยขบวนการก่อกวนกลับมาอีกแล้ว
แต่มันหายไปหลายเดือนแล้วนะ
สงสัยมันจะไปเก็บตังค์ซื้อชุดมั้ง แต่ไม่เกี่ยวกับเราหรอก
ไม่เกี่ยวได้ไงก็มันส่งมาเนี่ย ถ้ามานะกี้จะจัดการให้ด้วย
หรอคราวก่อนนะเห็นร้องโวยวาย
ใครโวยวาย คนคนนั้นเขาไม่อยู่แล้วเว้ย
ก็เห็นนั่งอยู่นี่
จ๋า เชับ เชับ โอ้โห มันเก่งเว้ย เล่นแบบไม่มองได้ด้วย
เฮ้ยไลน์มาทำไมนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
โอ้ยก็นั่งอยู่ด้วยกันไงโทรศัพท์ก็ไม่ได้จับ
เออว่ะ
แล้วของหล่อนน่ะไม่ดังเหรอ เดี๋ยวก็คงดังแล้วมั้ง อีกแป๊บหนึ่ง เหมือนรู้เลย
ยอมไม่ได้เว้ย
ต้องเปิดดูก่อนมัน โอ้ยแค่นี้ก็จะแข่ง
เฮ้ย พวกมันเป็นไผ่อะ
ก็กดสิ
พวกเราคือขบวนการก่อกวนจำไว้ให้ดี
ไม่จำหรอกเปลืองสมอง
เฮ้ย แล้วเจอกัน
ไม่เจอหรอก
เอ้า
เฮ้ย มันบอกว่าแล้วเจอกัน
มันกลับมาอีกแล้วเหรอ งั้นต้องแปะยัน
ไม่ต้องเลย หัวฉันเลอะ ไปย้อนดูคลิปที่แล้วได้นะคะ
แล้วมันว่ายังไงต่อดูสิ
พบกับก่อกวนบลูเร็วนี้จำเอาไว้
เฮ้ย เจ้าก่อกวนบู มีอีกตัวด้วยนะเนี่ย
ก็เปิดดูสิ
พบกับก่อกวน Yellow จำเอาไว้
เลสเลสของคุณเลส
เออนั่นแหละ เร็วนี้
โลมันบอกว่ามันจะมาเร็วๆนี้ช่วยด้วย
โอ้ยแล้วมันมาหรือยังล่ะ
มันบอกว่าเดี๋ยวจะมา
มันยังไม่หมดเว้ย มีอีกคลิปนึง
ขยันส่งมาจริงๆ ให้ฉันกลัวอยู่เรื่อย
เตรียมตัวหนาวได้เลย
ผมรอด
เอ้า นี่เราไปขู่มันนะเนี่ย จะกลัวไหมอ่ะ
หนาว มันบอกให้ฉันหนาว
ฉันไม่ปล่อยแกหรอก
โอ๊ย เฮ้ย หล่อนไม่ใช่พวกมัน
เราแอบฟังอยู่นานแล้ว
ใช่
เฮ้ยบูหายไปไหน
ยุยทำไมเราต้องมาเปิดตัวในห้องน้ำอยู่เลยเพื่อน
เอ้า ถ้าไปเปิดตัวข้างนอก มันก็รู้ดิ อีกอย่างนะ มันเป็น contractor
character หรือเปล่าเพื่อน
เออคล้ายๆกับโปรโมเตอร์อะ แล้วอีกอย่างนะ มันก็คล้ายๆกับสกูตเตอร์
เพื่อนเราว่าไม่ต้องจัดการละเล่นตลก
ขบวนการสองหัวดุกดิกจัดการ
โถ่เอ้ยส่งติ๋มเลย
เฮ้ยเบสดิ
เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันเก่งจริงมาจัดการเราแล้ว
อย่าไปท้ามันดิ
มานั่งเล่นต่อเจโร่อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวปกป้องเอง
เออฟังอย่างเงี้ยค่อยสบายใจหน่อย
เฮ้เหมือนมีอะไรผ่านหน้า เฮ้ย ตาฝาด
เฮ้ยปรึกษาดีไวโอเลต
บรู
ใครยังไม่เคยโดนจัดการ
เจ้าอ้วนหญิงครับยังไม่เคยโดนจัดการก่อน
โอเค
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแห่งความสุขเลยเล่า
เฮ้ย
โอ้ยก็เสียงจิ้งหรีดไง จิ้งหรีดบ้านเธอร้องตอนกลางวันเนาะ เอ้า ก็จิ้งหรีดเข้ากะตอนกลางวัน แล้วก็มาร้องตอนเช้าไง เออ จินตนาการดี แต่เสียงมันน่ากลัวนะ ถ้าเป็นขบวนการก่อกวนจริงๆนะ จัดมาเต็มๆหน่อยดี อย่าไปท้าเขาเผื่อเขาอยู่แถวนี้
เจ้านี่หมูไม่กลัวน้ำร้อน เอานะ
มาดิเคลียร์มาดิเคลียร์อย่าไปท้าเขา อุ้ยอุ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เป็นไงล่ะ
พี่ไปแล้ว
เอ้ยอย่าเอาหัวมาทางนี้เดี๋ยวเขายิงใส่ฉัน
ขายหลบกัน <laughs> เป็นยังไงล่ะพิงค์
บรูเมื่อไหร่จะเรียกชื่อผมถูกเนี่ย
จัดการเจ้าดีกว่า
เฮ้ยพวกเดียวกัน
สไลด์โต๊ะไปที่อื่น
เสียงมีนมาอีกแล้ว อย่ายิงอย่ายิงยิงจะรอ โอ้รักกันจริงๆ เฮ้ยช่วยด้วยขบวนการก่อกวนทำร้าย
เฮ้ยเบาๆดี ขี้เกลือเป็นเด็กๆอยู่ต่อหน้าปุกกี้ใครจะกล้า
ไหนจะมีพี่นิดเสริมกำลังอยู่คนนึง
นั่นแหละที่กลัว ทำไมไม่นั่งที่ตัวเอง
ฉันเจอ
กี้เอาไดโนเสาร์มาเปล่า
เอามาเอามา
เจ้าพวกนี้กลัวไม่เข้าเรื่อง
ไม่เดินกับตัวเองไม่รู้หรอก
เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันเฮ้ยเจ้าอ้วนกับเจ้าชายไม่ใหม่เหรอ
เออ นั่นดิ โหยเจ้านี่กลัวเป็นหมูมุดท่อเลย มีแต่หนูจ้า โอ้ย
เจ้าอ้วนยังไม่มาก็ดีแล้วเทบนนี้เลย
เฮ้ยกี้มีพึ่งภาพเลยเหรอ
ธรรมดาธรรมดา
แต่ว่าสีมันลอกไปหน่อยนะ
โหยเรื่องของคนอื่นยังมาติของเขาอีก
ดาวโนไซ อันนี้ของพี่นิดนี่ก็ของพี่นิด
เดี๋ยวมันก็ดึงไปหมดค่ะ
นี่ก็พี่นิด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 
บังอาจมานั่งโต๊ะพี่อ้วนเหรอ
โอ้ยคุณไม่ใช่พี่อ้วนคุณคือเลด
เออขอบใจมากแบ็ค
เออบลูเฮ้ยเกือบถูกแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กในห้องน้ำแหวะ
บ้าหรือเปล่านะเป็ดเราอยู่กันแค่นี้หันไปดูดิ
ไม่มีนะ
บอกแล้วอย่าแพร่มเสียงดังแบ็คเดี๋ยวพวกมันก็จับได้
เฮ้ยผมบู
เออนั่นแหละบังอาจมานั่งโต๊ะพี่อ้วนเหรอ
คุณไม่ใช่พี่อ้วน
เออมันก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ
เอามาเลยนะดักกี้
ไม่ให้เพราะนี่คืออาณาเขตของพี่นิด
โอ้ยนี่ก็มุดจังเลย
ขอให้เองเจอขบวนการก่อกวนจัดการ
ไม่กลัว
ท้าทายอำนาจพวกเรานักเหรอ
มันท้อแท้เรา
เอ้ยท้าทายจะไปแท้อะไรล่ะเปิดสวิตช์ได้ เฮ้ยยังไม่ได้เปิดทำไมมันเสียงดังได้วะ
ผมต๊อด
อุ้ยโอ้ my god
เอามาดักกี้
ไม่ให้เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะหันไปดูพร้อมกัน ไม่เห็นมีเลย
ชอบแย่คนอื่นหูเพี้ยนแบบนี้แหละ
อย่าแช่ง
สาธุขอให้ขบวนการก่อกวนจัดการมัน
อย่าพูดอย่างนี้
อะไรเป็นอะไร
มันกลัวนะเพื่อน
เอายันแปะไหมล่ะ
ก็ดี ไม่เอาล่ะ
เอาแล้วทำไมแปะคนอื่นได้อะ
สนุก เปิดสวิตช์ได้ เฮ้ยอย่าตดอีกนะ
อุ้ยไม่ตดแล้วคนไรตดบ่อย
ๆก็คุณไง
ดักกี้เอามา
ไม่
ขอให้โดนขบวนการก่อกวนแกล้ง
มันลอยอีกแล้วมันลอยอีกแล้ว
จะบ้าเหรอเสียงพังพรมันร้องมันเจองูมันก็ร้องแบบนี้แหละ
พังพรเด็กที่มีผมสามเส้นเหรอ โอ้ยนั่นมันปังปอน
ขนมปังแถวยาวๆอ่ะ
โอ้ยนั่นมันขนมปังปอน
โอ้ยพวกโง่ใบที่ใส่น้ำมันกิ้งไปกิ้งมาได้อะ
โอ้ยนั่นมันใบบอนโอ้ยโอ้ยเจ้าโง่ใบที่เขาผัดกับพริกเผ็ดๆอ่ะนั่นมันใบกะเพรา
ทำไมเราต้องมานั่งฟังพวกมันเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงมันดังไม่หยุดเลยอ่ะ
อยากเล่นใช่ไหมเอาไป
โอ้ย
เฮ้ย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 
ยิงอะไรยิงอะไรยิงยาว
เฮ้ย
ยิงของเล่นมันด้วยเจ็บไปหมดแล้ว
ยิงจนหมดแม็กเลยเพื่อน
มันแน่นอนอยู่แล้ ว
จัดการดักกี้คนเดียว
ยอมแล้วจ้า เสียงประตูเปิดอะไรอ่ะหันไปดูดิ ประตูเปิด
อย่าบอกนะ บอกอะไรอ่ะ อ้าว ถามงี้เล่นซะเงียบทั้งห้องเลย อย่าบอกนะคืออะไร โอ้ยก็หมายถึงขบวนการก่อกวนเปิดหรือเปล่าหรือผีเดินออกมา วันหลังก็พูดสิอย่ามาบอกว่าอย่ามาบอกนะอย่ามาบอกนะ
อย่าไปอะไรกับเจ้ารี่มันเลยพูดผิดพูดถูก
เอ้ยขบวนการก่อกวนอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ยังมุดฉันอยู่เลย
เฮ้ยตกใจนิดหน่อย
เดี๋ยวโนไซ บอกแล้วเจ้านี่ไม่ปกป้องเองไม่ได้ เอาคืนไปเลยกี้
ใช่สิของมันพังแล้ว
พังที่ไหนประกอบได้
อย่าไปฟังมันเดา
แม่ เจออย่างนี้เล่นให้ฉันลุกขึ้นเลย เธอลุกฉันก็ลุกด้วย ลุกขึ้นมา
เอ็งมองหาอะไร
เล่นแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ
เมื่อกี้เองยังเป็นไส้เดือนมุดดินอยู่เลย
เฮ้ย เปรียบเทียบฉันสน่ารักจริงๆตัวนุ่มนิ่ม
เฮ้ย
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
รับผิดชอบเลยดักกี้ซื้อมาใหม่
โอ้ยวุ่นวายคุกกี้ที่แกล้งน้องอ่ะ
คนละเรื่องกัน
ขบวนการก่อกวนเจอกี้แน่
ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยกำลังขู่มันอยู่ขู่มันน่าจะมาช็อต feel ทำไม
อ๋อ เจอฉันแน่เจอฉันแน่
เจอที่ไหนในดินเหรอ
ใช่ฉันเป็นไส้เดือนเลยมุดอยู่ในดิน
เฮ้ย
ฝากไว้ก่อนขบวนการก่อกวน
ฝากอะไรฝากไว้ที่ไหนอะ
เอ้าก็สงสัย
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขบวนการก่อกวน EP 3
ฉันโดนเต็มๆเลยอ่ะ
ฉันก็โดน
โดนตอนไหน
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ